นี่ผมไม่นึกว่าจะมีคนเก่าแก่หลงเหลืออยู่อีกนะครับลุง
ผมก็นึกว่า ไปกันหมดแล้ว
ลุงก็ไม่อยากอยู่จนถึงวันนี้หรอก วันที่ทุกคนแต่งชุดดำกันทั้งเมืองเนี่ย บอกตรงนะ จิตใจมันเป็นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
รู้สึกไม่ได้ แตกต่างกันหรอครับลุง ลุงโอเคป่ะครับผมว่าเหมือนลุงดูป่วยๆนิดนึงอะครับ
ก็ที่ลุงหายไปสองวันเนี่ย ลุงก็ตั้งใจ จะไปกราบท่านสักครั้ง ลุงอุตส่าห์ไปแต่เช้านะ ไปถึงสนามหลวง คนก็เยอะ เราก็เข้าไม่ถึง สุดท้าย ลุงก็ต้องนอนที่สนามหลวงเพื่อรออีกวัน
แล้ว ตำรวจเขาให้ลุงนอนด้วยเหรอครับ
เออ
อืมก็คงไม่อยากให้นอนมั้ง แต่ว่ามันจำเป็น
โอ้ดีครับลุงยังโชคดีเพราะว่าตื่นเช้ามาวันที่สองเนี่ยลุงก็ได้เข้าไปกราบแล้วลุงก็ได้กลับวันนี้โอ้โห
เออ
น่าภูมิใจนะนี่คนไทยมันต้องอย่างนี้เลยนะลุง
นั่นดีครับลุง
เปล่า
อ่ะ
พอตื่นสายขึ้นมาเนี่ยแดดก็ร้อนเปรี้ยงตื่นมาอีกทีก็ อยู่โรงพยาบาลแล้วอ่ะ
เออ
อ้าว
เนี่ยพอรู้สึกตัว พอพยุงตัวได้ก็กลับมาทำงานเนี่ย
มีเวลาอีกหลายวันลุงไปทันนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวผมไปด้วยเลย
นั่นดีครับ
ลุงทิ้งงานนี้ไม่ได้ที่เขาจ้างไว้เนี่ยก็เป็นโอกาสของลุงอยู่แล้ว ลุงไม่ทิ้ง แล้วก็อีกอย่างนะ ลุงเนี่ย อาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้ก็ได้
หืมพวกเธอนี่นะที่ช่วยกันเก็บขยะกองนั้นน่ะ
ด้วยมือเปล่าเลยนะโกยกันสนุกสนานมากเลย
แต่นี่ทำเข้าไปได้ไงเนี่ย skill กทมสูงมากนะเราอะ
ถ้าเกิดไม่ทำก็อายพี่เขาดิ
อืม เนี่ยกลิ่นขยะยังติดมืออยู่เลย
อืมเล่นอะไรเนี่ยจะอ้วกเนี่ยเฮ้ยไม่เอาเหม็นดิเล่นอะไรเนี่ย
เหม็นเหรอ พุทธตบนี้ ไม่เหม็นเหรอ
เหม็น แต่ฉันทนได้
แหละนี่จะอ้วกอีกแล้ว
เอามาจากไหนอะ
ตอนที่เก็บขยะฉันเจอเองอะ
เรารู้ได้ไงว่าเป็นของอนา
ฮะ
นี่แอบอ่านใช่ไหม
เออพวกเราไม่เสียมารยาทขนาดนั้นหรอก
เราเก็บได้ตั้งแต่เมื่อวานทำไมไม่คืน
อ๋อเรา กลัวนาได้ของแล้วจะเลิกเก็บขยะไง
ถ้าไม่มีใครโยนลงไปอ่ะมือฉันก็คงไม่ต้องเปื้อนขยะ
ผมขอโทษนะนา ผมโยนลงไปเองแหละ และที่ยังไม่คืนก็เพราะว่า มันเปียกอะ
ก็เลยเอาไปเป่าแห้งให้แล้วก็รีดด้วย
คิดว่าแมนแล้วใช่ปะ ที่เพิ่งจะมาสารภาพอะ
สวัสดีครับน้องๆ พี่มีเรื่องมาปรึกษาเนี่ย
เรามาจัดงานกราบในหลวงอย่างเป็นทางการให้ลุงสง่ากันดีไหมครับ
แล้วจะจัดที่ไหนครับพี่
เอ้าโถ ง่ายนิดเดียว จัดมันที่โรงเรียนนี่แหละครับเหมาะสมสุดแล้ว
แล้วทำไมเราต้องทำด้วยครับ
คืออย่างนี้นะครับน้องๆถึงลุงสง่าแกจะเป็นนักการ แต่ว่าแกก็คอยทำความสะอาดเก็บขยะให้พวกเรามาตลอด พี่ว่า น่าสนุกดีออกนะเราได้ตอบแทนแกด้วยแล้วก็ ช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ก็ อยากทำอยู่นะคะ แต่พอดีว่า ไม่อยากร่วมงานกับคนบางประเภทอะค่ะ
พี่ครับ เดี๋ยวผมระดมพวกผู้ชายมาช่วยนะครับ
โอเคครับ
ผู้ชายอย่างพวกนายเนี่ยนะ ทำเรื่องดีๆเป็นด้วยเหรอ
พี่อยากให้พวกเราอ่ะช่วยกันทำมากกว่าอย่าแบ่งเขาแบ่งเราเลย พรุ่งนี้วันเสาร์นะเตรียมงานให้พร้อม
โอ้
ใช่ ตกเย็นมานะก็จัดงานเลย
ทำไมต้องรีบขนาดนั้นด้วยอะคะ
เราจัดงานตอนที่เราพร้อมไม่ดีกว่าหรอพี่ รีบๆแบบเนี้ยงานมันจะออกมาดีได้ไง
ลุงอ่ะแก่ๆมากแล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงพี่กลัวว่า แกจะไม่มีวันพรุ่งนี้แล้วสิครับ
นี่ยังไม่ทันจะเริ่มเลยนะเว้ย รังเกียจกันแล้วอะ
แต่ผมว่า น้องๆก็ทำได้นะครับ ถ้าพวกเขาอยากทำกันจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเขาจะหาวิธีการ แก้ปัญหาได้ด้วยตัวเขาเองได้แน่นอนผมมั่นใจมาก
อย่างนั้นแล้วก็มีหน้าที่ตามพี่ๆน้องๆทุกรุ่นนะนะให้มารวมตัวกันเยอะๆไม่งั้นเดี๋ยวเสียฟอร์มแย่เลยเว้ย
ใช่ใช่
สรุปว่า ฉันกับมังกรเนี่ยตัดสินใจจะทำนะ แล้วก็ต้องการอาสาสมัคร ส่วนใครที่ไม่อยากทำเนี่ย ก็ ไม่ต้องทำนะ
ก็ มันไม่รู้จะเริ่มยังไงนี่พี่
โอเค เราเริ่ม